ไปเบิ่งอีกหนึ่งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ครับที่ขอนแก่นได้เชิญชวนเช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่สนใจเข้ารับอบรมหลักสูตรสำหรับผู้ที่เดินทางไปเฮ็ดงานที่ต่างประเทศระดับหนึ่งอบรมฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายครับ โดยผู้ที่สนใจเข้าอบรมนะครับต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับก็คือมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นแรงงานในระบบการจ้างงาน แรงงานนอกระบบ แรงงานภาคเกษตรกรนะครับประชาชนทั่วไป แรงงานใหม่ ผู้ถือ เลิกจ้าง ผู้ว่างงาน คนหางาน แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรง จากการเดินทางไปเฮ็ดงานต่างประเทศ และก็มีคุณสมบัติก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถที่จะเข้ารับการฝึกอบรมได้ตลอดหลักสูตร ซึ่งก็ใส่เอกสารประกอบการสมัครก็คือ บัตรประจำตัวประชาชน อบรมฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย สมัครได้ตั้งแต่มื้อนี้ครับจนไปฮอด สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม จนฮอด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์อ่ะสมัครจนฮอด สิบสาม นะครับ แต่อบรมนี่ก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบสาม ฮอด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระยะเวลาการฝึก สามสิบ ชั่วโมง อบรมณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น ผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถ สมัครผ่านระบบออนไลน์
ค่ะ
โดยสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับได้เลย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่ Facebook นะครับ Facebook สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่นครับ
ค่ะเว้าแบบนี้แล้วเฮาก็เอามาให้คุณผู้ชมได้เชื่อมั่นว่า ถ้าเป็นการอยากไปเฮ็ดงานต่างประเทศหรือการอบรม ถ้ามีคำว่าต่างประเทศอยู่ มันสิมีเมกับมิจฉาชีพ แต่นี่เป็นจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หกขอนแก่นเพิ่นมาบอกข่าวดีค่ะ
ครับ
ไปฝึกอบรมผู้ใดอยากพัฒนา upskill จริง ๆ แล้วเรื่องของบทบาทกระทรวงแรงงาน กรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แต่ละหม่องแต่ละบ่อนมีบทบาทหลายในการเข้ามาฝึกงานฝึกอาชีพ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปในแฟนเพจของแต่ละจังหวัดได้เลยค่ะ เปิ้นซิมีบอกว่าช่วงนี้ฝึกอบรมนวด ฝึกอบรมเฮ็ดขนม
อืม
ฝึกงานฝีมือต่างๆ ผู้ใดที่สนใจก็สิได้เตรียมความพร้อมเพราะว่าฝึกอบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่สำคัญ มีเบรกให้กิน มีของกินให้นำแล้วก็ได้วิชาความรู้พร้อมกับมาตรฐานที่ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพิ่นรับรองไปอีกนำค่ะ
แม่นครับ